คือการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก มาเป็นอารมณ์ ของจิต <coughs> อารมณ์การภาวนา เราก็ต้องหนักแน่นมั่นคง อยู่ในวิธีนั้น เท่านั้น เอาวิธีเดียวอย่าไป แส่สายไปหลายๆวิธีไม่ว่าวิธีไหนที่ครูบาอาจารย์ท่านใดจะมาแนะนำบอกกล่าวเราอะไรต่ออะไรมากมายไก่กอง <coughs> เพราะครูบา <coughs> อาจารย์หลายองค์ท่านก็อาจจะ มีการประพฤติปฏิบัติมา แตกต่างกันด้วยแตกต่างกันที่จริตนิสัย เพราะว่าการประพฤติปฏิบัตินี้ การภาวนานี้พระพุทธเจ้าท่านก็แยกแยะไว้ถึง40วิธีท่านเรียกว่ากรรมฐาน40วิธี แต่วิธีไหนล่ะ มันถูกจริตนิสัยของเราถ้าวิธีไหนก็ตามถูกจริตนิสัยของเราแล้วดีหมดแหละเหมือนกับยาทั้งตู้ ยาทั้งตู้มันดีทุกตัวนั่นแหละแม้กระทั่งยาพิษมันก็ยังดีมันดีสำหรับเป็นพิษ แต่ว่าตัวไหนล่ะในตู้แต่มันถูกกับโรคของเรา ถ้าเราไปจับตัวที่ไม่ถูกกับโรคของเราโรคของเราอาจจะไม่หายเราจะไปตำหนิติเตียนยาก็ไม่ได้ เราเองที่ถูกเราก็ต้องตำหนิติเตียนตัวเราเอง ว่าเราไปจับยาไม่ถูกแต่ในยาที่ถูกกับโรคของเรามันมีอยู่ การภาวนานี้ก็เช่นกันแหละ <coughs> เราก็ต้องอาศัยสังเกตดูจริตนิสัยของเรา ว่าเราชอบธรรมะบทใดที่จะมาเป็นงานของจิต มันเราจะใช้คำบริกรรม หรือเราจะใช้กำหนดอานาปานสติ หรือจะกำหนดบทธรรมใดก็ตามเถอะเข้ามาเป็นงานของจิตเช่นว่าในขณะนี้ยกเอาตัวอย่างขึ้นมา ว่าเรายกเอาอานาปานสติอ้าวยกเอาลมหายใจเข้าหายใจออก มาเป็นวิธีการปฏิบัติของเราหรือมาเป็นกรรมฐานของเรา ให้เราแน่วแน่มั่นคงอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกด้วยความมีสติเมื่อเรามีสติเราจะสัมผัสรับทราบ ถึงลมหายใจถึงเกิดจุดถึงการกระทบของลมหายใจเข้าหายใจออกได้อย่างชัดเจนเนี่ย เราหายใจเข้าเราก็จะรู้ หายใจออกเราก็จะรู้นี่ <coughs> เพราะเรา มีสติกำกับจิตไว้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอง ถ้าเรายกเอาลมหายใจเข้าออก มาเป็นงานของจิตมาเป็นกรรมฐานของจิตแล้ว เรามีความรู้สึกว่า สะดวกชัดเจนคล่องแคล่ว ชัดแต่ในการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกมาเป็นอารมณ์ ของจิตในขณะนี้นี่แสดงว่าการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยถูกกับจริตนิสัยของเรา ให้เราฝ่าเป็นฝ่าตายลงไปในลมหายใจเข้าออกเลย เราอย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจ แม้ในขณะที่เรานั่งหลับตากำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกมีสิ่งใดๆก็ทั้งหลายเล็ดลอดเข้ามาสัมผัสในจิตของเราความรู้สึกกระทบอยู่ภายในจิตในใจของเรา จะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามเนี่ยเราจะไม่ให้ความสนใจในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเลย บอกเลยว่าเรามาภาวนา ของเราจุดหมายของเราคือความสงบ แต่สิ่งที่เล็ดลอดเข้ามา ปรากฏมาสัมผัสในจิตของเราไม่ใช่ เราไม่ใส่ใจเราไม่ไปให้ความหมายในทางยินดีหรือยินร้ายทั้งนั้นแหละ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติของเขา เขามีเกิดขึ้นมาได้เขาก็มีดับไปได้เมื่อเขาเกิดเองได้เขาก็ดับเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งความอยากหรือไม่อยากในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราก็จับเอาลมหายใจเข้าหายใจมาสำทับกำกับไปกับลมหายใจเข้าออกด้วยก็ได้เราก็ทดลองดูว่าวิธีไหนถูกจริตนิสัยของเรา หลวงปู่มั่นท่านมีกุศโลบายคือยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธ มาสำทับกำกับไปกับลมหายใจเข้าออกด้วย หายใจเข้าก็นึกบริกรรมว่าพุทหายใจออกก็นึกบริกรรมไปพร้อมว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธกำหนดอยู่อย่างนั้น นะ อย่างอื่นนอกจากลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธแล้ว เราไม่สนใจไม่ยินดียินร้ายทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าในขณะนี้ ไหน อยู่ก็จะอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธตายเราก็จะตายไปกับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเนี่ยตั้งจิตไว้ให้แน่วแน่มั่นคงอยู่อย่างนั้น เมื่อเราตั้งแต่มีจิตเจตนาอย่างแน่วแน่มั่นคงของเราแล้ว เราทำไปทำไป จิตของเราก็จะแนบแน่นเข้ามาได้ โดยจะไม่หลาะแหละโลเลออกไปนอกลู่นอกทางอย่างแน่นอนมีอะไรมาสัมผัสภายในจิตในใจก็หลุดออกไปสัมผัสก็หลุดออกไปปฏิบัติ ไปจะไปนั่งภาวนาก็ตามเดินจงกรมก็ตามเราก็กำหนดลมให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธดังที่เราได้ยินได้ฟังทำความเข้าใจไว้นี่แหละเมื่อเรา มันทำอยู่เป็นเนืองนิด เราก็จะค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยเกิดเป็นความคล่องแคล่ว เมื่อเรามีความคุ้นเคยในการ กำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธมาเป็นงานของจิตหรือมาเป็น เครื่องกำกับจิตจิตก็เนี่ยจะแนบแน่น อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกได้มากขึ้นมากขึ้นนับวันที่เราทำมันก็จะค่อยๆละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแนบแน่นเข้าไปแนบแน่นเข้าไป จนมันไม่มีช่องที่จะออก ไม่มีช่องที่จะปีกแวะเลย มันแนบสนิทกลมกลืนเป็นอย่างเดียวกันกับจิตกับความไหนจะละเอียดจนกระทั่งลมหมดไปในความรู้สึกของเรา เราก็กำหนดลงไปในตัวรู้นั่นแหละรู้ทั้งลมหมดไปนั่นแหละกำหนดจ้องอยู่แน่วแน่ไปนั่นแหละ จนกระทั่งเมื่อมันละเอียดถึงที่สุดแล้วจิตจะไม่ปลีกแวะไปไหนอย่างแน่นอน มันจะรวมตัว เมื่อจิตที่รวมตัวอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตแล้ว จิตนั้นจะถอนออกมาจากความรวมตัวคือกระเพื่อมขยับตัวออกมา จิตคือผู้รู้เนี่ยมันขยับตัวทีแรกมันนั่น จนกระทั่งว่ามันเริ่มถอนตัวออกมามันก็เริ่มขยับตัวไอ้ตัวรู้เนี่ย ตัวผู้รู้เนี่ยเริ่มขยับตัวมาขยับตัวมาขยับตัวมาขยับที นั่นออกมาสัมผัสรับทราบถึงกาย ถึงเวทนาถึงสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันมารับทราบได้เพราะมันเกี่ยวข้องมาแต่ไหนแต่ไรมา มันอาศัยอยู่ในกายนี้